ข่าวดีข่าวด่วนนะคะ ทุกคนใครยังไม่รู้อย่าเลื่อนผ่านนะหยุดคลิปนี้ดูให้จบ การที่เราอยากจะรับค่านายหน้าค่าตะกร้า TikTok Shop สังกัด Droprich นะคะ 40% กำไรล้วนๆ 40% ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องไปยุ่งยากนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตะกร้า TikTok Shop วันนี้เราถอน 6,000 นะ จากเมื่อก่อนทำตะกร้านะคะทำมาเป็นปีนะคะ ได้ประมาณ 400ถึง800 แต่อันนี้ทำแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะทำไม่กี่วันเด้งเข้ามาแล้วเป็นหมื่นนะคะ ตอนนี้ถอนวันนี้ถอน 6,000 นะทุกคนมาเข้าบันดูกันนะคะ ง่ายๆค่ะทำง่าย ๆ เขามีสอนฟรีเรียนรู้ฟรีแล้วก็มีวิธีการทำคลิป วิธีการไลฟ์สดทุกอย่างมีให้หมดเลยค่ะ เราแค่มาเรียนรู้เปิดใจ พอเรามีตะกร้า TikTok Shop แล้วเรามีลิงก์แล้วนะคะกำไร 40%ต้องจากตะกร้า TikTok Shop Droprich เท่านั้นนะคะ ต้องเป็นสังกัด Droprich ไม่อย่างนั้นเราจะได้น้อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ที่สำคัญคือในตะกร้านะทุกคนมีสินค้าใน TikTok แอนนี่นะคะ มาดามแอนนี่ยุคนี้มีสินค้าเยอะมากแทบจะทุกตัวนะคะมีครบทุกตัว เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวไหนไปดูได้เลยค่ะสินค้าเยอะมากช็อปเสร็จอย่าลืมทักมานะคะ จิ้มไปที่โปรไฟล์แล้วก็ทักมา แล้วก็ส่งใบสั่งซื้อมานะคะ เราจะส่งลิงก์ปักตะกร้าให้คุณได้ 40% เหมือนเรานะคะ